สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในเรื่องการแก้ปัญหาพุงใหญ่ของเราค่ะนะคะ จริงๆแล้วอยากบอกว่าในเรื่องของพุงใหญ่เนี่ยอยากบอกให้เพื่อนๆทราบนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของไขมันอย่างเดียวนะคะ มันมีสาเหตุหลายๆสาเหตุด้วยกัน ซึ่งวันนี้ลุงก็เอาสาเหตุที่ส่วนใหญ่ที่เราจะพบเนี่ยมาฝากเพื่อนๆค่ะว่าการที่เรามีหน้าท้องมีพุงเนี่ย สิ่งแรกนะคะมันอาจจะเกิดจากการที่มีลมในช่องท้องค่ะเพื่อนๆนะคะมีลมในช่องท้องอย่างเช่นเวลาเราพูดเนี่ยลมเข้าปากไปด้วยเนี่ยเข้าไปในทางเดินอาหารแล้วมันไม่ยอมออกค่ะท้องเราก็จะเหมือนอืดๆท้องป่องคือพูดมากๆในท้องอืดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะหรือนะคะสาเหตุอันที่สองก็คือถ้ามีลมในช่องท้องเนี่ยอาจจะเกิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ในในช่องท้องของเราในลำไส้ของเราที่ทำให้เกิด เกิดลมเกิดแก๊สนะคะอย่างเช่นมีแบคทีเรียตัวร้ายในช่องท้องของเรานะคะซึ่งเรามักจะไม่รู้สาเหตุค่ะ คราวนี้เวลาเราเกิดลมเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารในช่องท้องเนี่ยเราก็จะกินยาบรรเทาอาการใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะเราก็จะไปเข้าร้านขายยาแล้วก็ขอซื้อยามาชงรับประทานนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมันทำให้อาการบางทีมันก็ไม่ไม่หายไม่ดีขึ้นค่ะแต่คราวนี้วิธีการถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบคทีเรียตัวไม่ดีในช่องท้องเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เราทำได้ก็คือเราเอา แบคทีเรียตัวดีค่ะตัวดีเข้าไปในลำไส้เพิ่มเข้าไปนะคะเช่นเราอาจจะรับประทาน โยเกิร์ตนะคะกิมจินะคะพวกนัตโตะนะเทมโป้พวกนี้ค่ะหรือซุปมิโซะอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เอ่อเหล่านี้มันจะเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราได้คราวนี้จะถ้าจะทำให้จุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไปในลำไส้ได้เร็วเนี่ยก็พยายามกินก่อนมื้ออาหารเนี่ยประมาณสองชั่วโมงหรือหลังมื้ออาหารสองชั่วโมงค่ะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยสาเหตุแรกก็คือลมค่ะลมในช่องท้องนะคะสาเหตุที่สองที่ทำให้เราพุงใหญ่ก็อาจจะด้วยอาหารค่ะเพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่า อาหารบางอย่างที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันทำให้เราเกิดลมเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารนะคะเช่นผักบางชนิดนะคะหรืออาหารบางอย่างที่ย่อยยากก็เกิดลมเกิดแก๊สนะคะหรือเครื่องดื่มบางประเภทที่บวกมีโซดาเข้าไปมีส่วนผสมอะเพื่อนๆลองสังเกตเนาะว่าเราอะกินเข้าไปแล้วเรารู้สึกเออท้องท้องอืดไม่ย่อยนะหรือผลไม้บางประเภทที่เรากินแล้วเนี่ยก็ท้องอืดไม่ย่อยเหมือนกันนะบางคนกินอย่างเช่นมะม่วงอะมะม่วงบางคนกินแล้วท้องอืดไม่ย่อยค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะนั้นเนี่ย ลองสังเกตหรือนมที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราท้องอืดไม่ย่อยได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่สองก็คือเรื่องอาหาร สาเหตุที่สามนะคะก็อย่างเช่นท้องผูกค่ะเพื่อนๆเราลองสังเกตไหมวันถ้าเราเป็นเนี่ยคือลุงเนี่ยเป็นคนท้องผูกสมัยก่อนนะคะ เอ่อก่อนที่จะทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ก่อนที่จะปรับปรุงดูแลตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนนะคะถ้าลุงไปต่างจังหวัดที่เปลี่ยนเปลี่ยนที่เนี่ย เชื่อไหมคะลุงสามารถที่จะไม่ถ่ายได้เลยเป็นสัปดาห์ค่ะเพื่อนๆแปลกแล้วดิฉันก็จะท้องป่องเลยค่ะท้องอืดนะคะเอ่ออันนี้ต้องต้องดูแลตัวเองก็คือต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยดื่มน้ำมากๆนะคะแล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลาฝึกในนิสัยการขับถ่ายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท้องผูกเนี่ยก็ทำให้ทำให้พุงใหญ่ได้เหมือนกันนะคะแล้วสาเหตุข้อสุดท้ายก็คือมีไขมันในช่องท้องค่ะอันนี้อยากบอกว่าเอ่อตัวนี้มันเกิดจากพฤติกรรมของเราค่ะเราสามารถที่จะแก้ไขได้แล้วก็วิธีในการลดพุงเนี่ยนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าแบบด้วยกันพุงของเรานะคะอันนี้ลุงก็เออเพิ่งมาศึกษาจริงๆว่าเออพุงมีห้าแบบนะคะเพื่อนๆอย่างเช่นพุงที่ช่วงล่างห้อยค่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคนที่ข้างล่างห้อยๆนะคะพวกนี้เกิดจากการที่เรากินขนมหวานมากเกินไปค่ะหรือกินแป้งที่ขัดสีอย่างเช่นขนมปังนะคะ อะไรพวกน้ำตาลเยอะเกินไปนะคะก็จะทำให้เรียกว่าพุงข้างล่างเนี่ยห้อยเออดิฉันเนี่ยอาจจะเป็นด้วยความเนี้ยกินขนมเกินไปนะคะหรือคนที่นั่งนั่งนอนนอนไม่ออกกำลังกายไม่ออกกำลังค่ะเพื่อนๆก็จะทำให้มีพุงที่ท้องน้อยห้อย วิธีการลดก็คือลดคาร์โบไฮเดรตลงนะคะแล้วก็กินอาหารในประเภท low fat นะคะเพื่อนๆแล้วก็กินพวกโปรตีนอย่างไข่อะโวคาโดไขมันดีนะคะที่มาจากถั่วแล้วก็ปลาแล้วก็ผักให้มากขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วนอกจากนี้ต้องออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเพราะว่าสาเหตุเกิดจากการนั่งนั่งนอนนอนใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ลดแอลกอฮอล์ลงค่ะอันนี้ข้อแรกค่ะช่วงล่างห้อยค่ะมาข้อที่สองก็คือพุงกลมค่ะคนนี้พวกนี้จะเป็นพุงหลามๆค่ะเกิดจากอะไรส่วนใหญ่จะเกิดจากการกินแอลกอฮอล์นะคะเพราะนั้นพวกนี้ถ้าดื่มสุราดื่มเบียร์เป็นประจำเนี่ยพุงจะหลามเลยค่ะเพื่อนๆวิธีการที่จะแก้ไขพวกพุงกลมนี่ก็คือลดแอลกอฮอล์ลงค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็กินผักแล้วก็ผลไม้ให้มากขึ้นค่ะเอาง่ายๆนะคะ พุงประเภทที่สามก็คือพุงป่องค่ะอันเนี้ยมันจะน้อยกว่าพุงกลมนิดนึงค่ะจะแบนอาจจะหน้าท้องจะแบนตอนเช้าค่ะจะป่องบวมตรงกลางในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เกิดจากอะไรเกิดจากแก๊สที่มันมากแล้วก็ท้องอืดพวกนี้ค่ะนะคะกินเข้าไปก็จะป่องเลยนะคะวิธีแก้ก็คือดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพื่อนๆนะให้ดื่มน้ำให้เพิ่มมากขึ้นรับประทานอาหารที่มีกากใยเพิ่มมากขึ้นทานผักผลไม้ให้มากขึ้นขับถ่ายให้เป็นเวลาค่ะแล้วก็หลังรับประทานอาหารเนี่ยควรจะเดินย่อยอาหารก่อนนะคะไม่นั่งแหมะเลยหลังรับประทานอาหารหรือรับประทานอาหารก่อนนอนเนี่ยก็ไม่ควรค่ะพวกนี้ก็จะพุงป่องได้นะคะอ่ะ อันประเภทที่สี่นะคะสำหรับคนที่พุงคนท้องค่ะอันนี้เกิดจากคุณแม่หลังคลอดค่ะเพื่อนๆนะคะสองสามเดือนเนี่ยก็จะยุบได้เองแต่บางคนเนี่ยอยู่นานเลยค่ะอย่างดิฉันเนี่ยอยู่นานเลยเพราะว่าไม่ดูแลหลังคลอดนะคะวิธีการก็คือพอร่างกายเราเข้าที่แล้วสามารถออกกำลังกายได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็พยายามกินอาหารที่มันเป็นอาหารที่มีประโยชน์หรือกินน้ำมันตับปลาค่ะเพื่อนๆให้เพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำมันตับปลาเนี่ยมันจะไปเพิ่มนะฮอร์โมนที่ช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ค่ะแล้วก็ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเข้าสู่ระบบปกติและนอกจากนี้ค่ะให้พยายามทานไขมันที่มีประโยชน์นะคะทานไขมันที่มาจากปลานะคะแล้วก็ไม่ทานจุกทานจิบนะคะก็จะทำให้ลดพุงได้หลังท้องค่ะนะคะ ส่วนอันสุดท้ายวิธีลดพุงประเภทสุดท้ายก็คือพุงที่เกิดจากความเครียดค่ะเพื่อนๆนะคะดิฉันเพิ่งทราบว่าพุงที่เกิดจากความเครียดเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นชั้นๆๆๆนะคะเป็นหยักๆๆๆนะคะพุงแบบนี้ค่ะเกิดจากการที่ร่างกายเราผลิตคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยมากเกินไปค่ะเพื่อนๆมันก็เกิดไขมันสะสมในช่องท้องค่ะแล้วก็เกิดจากพวกที่กินอาหารไม่ตรงเวลาค่ะเพื่อนๆหรือว่ากินอาหารที่ขยะมากเกินไปค่ะพวกจังฟู้ดเนี่ยค่ะ มากเกินไปก็จะทำให้มีพุงเกิดขึ้นที่เป็นชั้นๆชั้นๆนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะนั้นวิธีการที่จะลดพุงพวกนี้ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอค่ะคือมันเกิดจากความเครียดเนาะเราก็ควรพักผ่อนเพื่อลดฮอร์โมนคอร์ติซอลลงนะคะแล้วก็พยายามลดความเครียดไอ้ลดความเครียดเนี่ย บางทีมันบอกยากนะเพื่อนๆว่าจะลดยังไงเนี่ยค่ะเราต้องหา อะไรที่มันเป็นกิจกรรมแล้วหาต้นตอของความเครียดว่าเฮ้ยช่วงนี้ความเครียดเกิดจากอะไรนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเครียดอะไรก็แก้ไขในส่วนนั้นค่ะแล้วก็ลดชากาแฟลงค่ะเพื่อนๆแล้วก็พยายามออกกำลังกายเบาๆให้ให้ ออกกำลังกายก่อนนอนเบาๆเพื่อให้เรานอนได้ดีนั่นเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็ข้อมูลที่เรานำมาในวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ